การขึ้นเนินที่วัดเขาตะแบก รถหยุดแล้วไหลนะครับ รถหยุดแล้วไหลเพราะว่าการที่จะออกตัวการปล่อยคลัตช์นะครับบางครั้ง ยกช้าเกินนะครับมันก็ไหล ยกไวเกินมันก็ดับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้การ ขึ้นเนินการขึ้นที่ลาดชันนะครับ ก็ โทรได้ครับ 0883350072 นะครับตอนนี้เราออกจากเขาตะแบกนะครับ แถวชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามคลิปครูต้าด้วยนะครับ รับสอนขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ นะครับ ปรึกษาได้ รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับผม
ถึงแล้วจะถึงแล้วลูก
นี่เป็นทางขึ้นนะครับ